สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกเช่นเคยนะครับผม ห่างหายกันไป โอ้ เป็นเดือนเหมือนกัน จริงๆแล้ว ไม่ได้ทำคลิป พูดตรงๆเลยล่ะ เอามาเนี่ย ยังไม่ทันทำคลิปเลย มีลูกค้าสั่งจองกันไปก่อนแล้ว แต่คันนี้ต้องขอเลย ขอขอมาทำคลิปให้ได้ คันนี้ สวย สวยมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็นางฟ้าล่ะครับผมตามภาษาพ่อค้ารถเขาเรียกกันนะฮะ อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยเป็น Hyundai Grand Starex Premium เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Hyundai Grand Starex Premium นะฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า ครับผม มา มาดูที่ตัวรถกันเลยดีกว่า รถสวย สวยทุกกระเบียดนิ้ว สีเดิมทั้งคันไมล์น้อยสุดๆ ไมล์น้อยสุดๆ ไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตร โอ้โห เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ มาดูที่ตัวรถ มาดูที่ความเนียบนะฮะ เจ้าของรถดูแลดี ถึงดีมาก ถ้าเป็นเกรดก็ให้ A บวกละครับผม A บวกนะฮะ ซื้อมาไม่ได้ใช้เจ้าของเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับผม นะฮะ ภายในสวยนะครับผม เนี่ยฮะ ตามสไตล์ Grand Starex นะครับ เบาะนะฮะ จะเป็นทรงหุ่นยนต์นะครับ ตามที่ผมเรียกกันประจำอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยฮะ อ่า เบาะทรง แต่ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ คอนโซลนะฮะ ตัวเนี้ย Grand Starex Premium เป็นรุ่นที่ คนหากันเยอะ มากกว่า Grand Starex วี ไอ พี เพราะอะไร เพราะจริงๆแล้ว Grand Starex Premium จะไม่มีคอนโซลเลยใดทั้งสิ้นสำหรับคนตัวใหญ่หุ่นหมี ไซส์ผมเนี่ยแหละฮะสามารถเอนหลังได้ แต่ถ้าเป็น Grand Starex วี ไอ พี หลังจะต้องนั่งตรงสักนิดนึง ลักษณะสไตล์คนขับรถนั่นแหละครับ แต่อันนี้มันเหมาะกับครอบครัวจริงๆ เป็นเจ็ดที่นั่งตั้งแต่กำเนิดมาเลย คันนี้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมก็โดยการที่เขาทำคอนโซลทำคอนโซลเตี้ยขึ้นมานะฮะ หรือจริงๆก็เป็นสำหรับวางเท้านั่นแหละครับ เนี่ยตัวนี้สามารถเลื่อนเข้าออกได้นะฮะ เนี่ยครับ เลื่อนออกมาได้ เลื่อนไว้วางเท้าวางอะไรได้นะครับ ผมเหยียดนะ เหยียดยาวเลย ตัวเฉพาะชิ้นเนี้ย สองหมื่นต้องมี สองหมื่นต้องมีนะครับผม เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ประตูด้านขวา เป็นแมนนวลนะฮะ ประตูด้านซ้ายเป็น ไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผม อ่ะ เรามาดูโดยรอบกันนะครับผม อ่าด้านหลังนะครับผมสีขาวเนียนสะอาดตา Grand Starex จริงๆคือรุ่นพรีเมียมตรงนี้เจ้าของเดิมเขาเพิ่มเติมโลโก้ขึ้นมาซื้อสั่งสั่งจากศูนย์มาติดนะครับ วี ไอ พี นะครับผม จริงๆมันจะมีอยู่แค่นี้ Grand Starex Premium Grand Starex Premium จริงๆอย่างที่บอกครับลูกค้าหากันเยอะ เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยสั่งกันมาเยอะมากอยากได้รุ่นนี้นั่งสบายนั่งสบายจริง อ่ะมาดูด้านท้ายกันนะครับผม เนียนกริบนะครับ เบาะ เอ่อเป็นลักษณะหกสิบ สี่สิบนะครับปรับเอนหลังได้นิดนึงประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ องศาโดยประมาณเอนมากำลังสบายครับกำลังสบาย พับเดินหน้าไปได้หน่อยหนึ่งนะฮะ พับได้เหมือนกันทั้งซ้ายและขวานะครับแยกกันนะครับผมตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับพับก้นขึ้นได้นะฮะ กว้างนั่งสบาย น็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ เดิมทั้งคัน ม่านสวยๆเลยเนี่ยม่านสะอาดสะอาดมีโลโก้ฮุนไดติดอยู่ในผ้าม่านเลย นะฮะอ่ะมา ลืมบอกไปคันนี้ ไฟท้าย เป็นปีของไฟท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใส่ตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะสั่งเปลี่ยนใหม่โดยจะมีเป็น แอล อี ดี สองวง นะครับผม ไฟท้ายคู่ละหมื่น หมื่นเนี่ยมือสองนะ ถ้าใหม่เนี่ยยังไม่เคยเช็คหากันแต่มือสองนะฮะคุ้มคันนี้คุ้มสุดคุ้มนะฮะ อ่ะมา ด้านซ้ายติดสติกเกอร์อย่างชัดเจนนะครับ ประตูอัตโนมัตินะครับติดตั้งมาโดยสำนักดังนะครับ Van Solution นะครับผม รวดเร็วเปิดเร็วมากนะฮะ อืม เบาะนะครับ อ่าเดี๋ยวดูภายในกัน เบาะปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับ เนี่ยนะฮะแต่ต้องบิดกุญแจก่อนนะครับผมอ่าไม่เป็นไรแต่เราทำให้ดูกันทุกคลิปอยู่แล้วใช้งานได้ทุกทุกจุดปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง วี ไอ พี ลักษณะของการเนี่ยครับทานโทษนะฮะขออนุญาตเหยียดขานิดนึงโอ้โห แทบจะไม่ต้องเอาพับน่องขึ้นมาเลยสบายมากนะครับผม สบายจริงๆเนี่ยฮะทำฟังก์ชันเป็นเก๊ะเก็บของนะครับผม อันนี้ใส่อุปกรณ์เกี่ยวกับจอนะครับ เนี่ยฮะมีที่เก็บของเก็บอะไรเยอะแยะที่วางแก้วมีครบนะฮะ อ่ะไปต่อ ดูประตูไฟฟ้านะครับอ่าด้านซ้ายนะครับด้านขวาเป็นประตูแมนนวลนะครับผม อ่าเนียนๆทำไมถึงทำด้านซ้าย เพราะว่า หลักๆแล้วในถนนเมืองไทยเนี่ย มันไม่เหมาะกับลงประตูขวาจริงๆสำหรับคนขับยังลงยากเลย ถ้าสมมติมีครอบครัวมีเด็กมีผู้หญิงเนี่ยในการลงประตูหลังเนี่ยอย่างเราลงประตูหน้า อย่างคนขับลงประตูหน้าเนี่ยยังสามารถมองกระจกมองข้างก่อนได้ว่ามีรถมาไหม แต่สำหรับผู้โดยสารการที่จะลงประตูด้านขวาเนี่ยไม่ไม่สามารถมองได้เลยนอกจากจะหันไปดูที่ท้ายรถว่ามีรถมาไหมมันเป็นอะไรที่อันตราย ลงประตูซ้ายเป็นอะไรที่ safety ที่สุดแล้วฮะ หลักๆทำหลักๆ เราทำประตูเขาทำประตูไฟฟ้าไว้สำหรับใช้ใช้งานจริง ใช้งานจริง เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทำประตูขวามาด้วยทำเป็นไฟฟ้าคู่ทำเพิ่มเติมเนี่ย ประตูขวาด้านคนขับก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะโอเคมามาดูในส่วนของ cockpit ผู้โดยสารกันนะครับ เนี่ยฮะลายไม้พวกนี้ตกแต่งใหม่หมดเลยนะครับ ลายไม้เป็นลายไม้เดียวกับคอนโซลชุดหลังนะครับผม ลายไม้ตกแต่งใหม่นะฮะอ่ามาดูเล่มทะเบียนมีครบนะครับผม อ่ารถรถสองมือนะครับสองมือ เจ้าของแรกเป็นคนชาวเกาหลี เจ้าของที่สองเป็นนายตำรวจ <laughs> ก็รถที่ประวัติดีฮะ ประวัติดีถึงดีมากนะครับ เนี่ยฮะคู่มือ book service ประกันภัยชั้นสามนะครับ คันนี้มีตกแต่งอีกเยอะ เนี่ย book service มีครบนะครับ พวกบิลใบเสร็จที่ไปติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยว sample ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ลืมบอกไปเลยคันนี้ช่วงล่างนะครับโช้คอัพนะฮะ เป็นของ Hot Bit นะฮะ เนี่ยฮะ ติดมีใบเสร็จตอนติดมาเลยนะครับ ใบเสร็จตอนติดมาอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ไปรีวาลมาเมื่อปีก่อนนะครับผม รีวาลก็คือการ set up โช้คใหม่นั่นแหละครับ อัดน้ำมันใหม่ก็คือทำให้โช้คมันเหมือนใหม่ขึ้นมา เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนวาล์วใหม่อะไรใหม่นะครับ เช็ค recheck ของมัน แล้วก็ตัวเนี้ยพูดถึงเรื่องโช้คอัพเลย เป็นสิ่งที่ผมชอบเลย โช้คอัพเนี่ย Hot Bit ตัวเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นตัว top top เลยของฮุนไดนะฮะที่เขานิยมใส่กันนะครับอ่าตัวเนี้ยเป็นโช้คอัพเอ่อเป็น multi-valve นะครับผมก็คือมี sub tank นะฮะใช้ไนโตรเจนไนโตรเจนความเย็นสูงเพื่อเป็นการระบายความร้อนนะครับผมทำให้เกาะเกาะมากด้วยเพราะว่าที่ที่ที่อธิบายรุ่นนี้ได้ชัดเจนเพราะอะไรส่วนตัวของผมเองอ่ะใช้โช้คอัพรุ่นนี้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ช่วยโปรโมทนะฮะแล้วก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ใช้แล้วถูกจริตถูกจริตสำหรับตัวผมเองนะครับผมเพราะว่าโช้คอัพเนี่ยเป็นในในส่วนที่พูดตรงๆว่าก้นใครก้นมันก้นใครก้นมันนะฮะคือว่าอยู่ว่าชอบนุ่มนวลแบบไหนแต่ลักษณะโช้คของยี่ห้อนี้จากประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยทำความเร็วสูงแทบจะไม่รู้สึกเลยสามารถมันเป็นโช้คที่ ยิ่งความเร็วสูงยิ่งเกาะ การเข้าโค้งใส่ใส่ได้เต็มที่เลยอยู่เอาอยู่เขาเอาอยู่จริงๆนี่คือส่วนตัวที่ชอบเลยโม้ให้ฟังทั้งนิดนึงตัวนี้นะครับเป็นแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับแม็กรุ่นนี้ไม่มีติดรถมานะครับแม็กรุ่นนี้ไม่มีติดรถมาต้องเบิกศูนย์เท่านั้นนะฮะต้องเบิกศูนย์ใหม่เท่านั้นนะครับเป็นเรียกเป็นเป็นของออปชั่นของแต่ง ออปชั่นของแต่งที่ฮุนไดเขาขายนะฮะวงละ สี่พัน ปลายปลายวงละ สี่พัน ปลายปลาย ก็คูณเอาไปแล้วกันนะครับผมมีใบเสร็จอยู่ในรถนะครับติดตั้งแม็กมาจากศูนย์เลยนะครับผมติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้อาจะเป็นกระจังหน้าลายตั้งนะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับผม จริงๆหน้าเนี้ยปีสิบห้าเนี่ย จะเป็นสปอตไลท์ที่เขาใส่ แอล อี ดี เพิ่มมานะครับ ใส่ไฟ แอล อี ดี เพิ่มมาไฟหน้าชุดไฟหน้าเนี่ย อัปเกรดเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบ อัปเกรดเป็น แอล อี ดี ไม่เป็นไฟหน้าไฟสูงไฟหรี่ อัปเกรดเป็น แอล อี ดี เพราะว่าฮุนไดใครที่เคยใช้ ไฟเดิมไม่พอไม่พอจริงๆอย่างแรกคือรถเราทุกคันติดฟิล์ม นะฮะอย่างที่สองคือความสว่างของไฟเดิมเขาเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างฟุ้ง เอ่อ cut off ไม่ cut off ไม่มีนะครับผม cut off หาหาหาไม่ค่อยเจอเลยนะฮะตัวนี้เป็นยางมิชลินไพมาซี่นะครับผมก็ดอกเต็มเอียดดอกเต็มเอียดนะครับผมมามาดูในส่วนของ ข้อพี่คนขับกันนะครับผม อ่าโอเค ของกุญแจหน่อยครับ อ่าไปเจ๊ก่อน อ่าแอร์เป็นระบบ manual เหมือนเดิมนะครับ แอร์เย็นรุ่นนี้แอร์เย็นจอเดิมโรงงานของฮุนไดนะครับอันนี้เป็น control แอร์หลังนะครับผมเพิ่มเบาจากตรงนี้ได้เลยสังเกตที่ขีดสีแดงตรงนี้นะครับ ถ้าเลื่อนมาที่ R นะครับผมถ้าเลื่อนมาที่ R ก็จะปรับให้ด้านหลังปรับกันเองจากบนนี้นะครับ แต่ถ้า ตรงนี้ เลื่อนขีดขึ้นมาเหนือศูนย์ขึ้นมาปุ๊บ อ่านี่คือเราผู้ผู้คนขับเป็นผู้ปรับนะครับผม อ่า ตัวนี้มี Navigator ติดตัวมาเลยนะครับอ่ามี Navigator ติดเลย ที่เพิ่มเติมนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ธรรมดาของเขาจะเป็นสีพลาสติกดำธรรมดา เนี่ยฮะคันนี้เขาตกแต่งโดยการ ไปเคลือบนะครับเป็น piano black สีดำ piano black นะครับ โอ้โหเงาวับเงาวับจับตา อ่ะไฮไลท์ของคันนี้เลยเลขไมล์ สั้นๆได้ใจความ หกหมื่นห้าพัน หามาได้ยังไง พลิกแผ่นดินหามาเลยครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับผม หุ้มหนัง เนี่ยฮะสังเกตรถใช้เยอะไม่เยอะดูที่ลายหนังที่พวงมาลัยเนี่ยฮะ ลายหนังยังอยู่ครบเหมือนหนังแผ่น หนังแผ่นใหม่ๆอ่ะแล้วเรามาหุ้ม ถ้ารถที่ผ่านการใช้งานมาเยอะเนี่ย พอเราจับหนังไปจับพวงมาลัยไปลายมันจะหายลายมันจะหายนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดประตูหลังนะครับใช้ได้ปุ่มเดียวนะครับมันจะมี L กับ R นะครับเราปิดตั้งประตูซ้ายอย่างเดียวเราก็ใช้ได้ L อันเดียวนะครับเปิดจากตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนกุญแจสำรองนะครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะครับตัวนี้ทำเพิ่มนะครับผมเนี่ยฮะทำเป็นแบบพับ เท่ๆเก๋ๆอ่า โอเค ป่ะเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันคันนี้ยังไม่ได้บอกเลยได้ยินเสียงเครื่องกันบ้างไหมเนี่ยเงียบ เงียบกริบเงียบกริบน้ำมันเครื่องเพิ่งเพิ่งถ่ายมานะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมาตอน ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับผมถ่ายที่โอ้โห ครับโอ้โหร้านดังของในกลุ่มอยู่และในกลุ่มฮุนได โอ้โหฮุนไดนะครับผมมา มาดูในส่วนของฝาอ่า ห้องเครื่องห้องเครื่องนะครับ เรื่อง body ไม่ต้องพูดถึง น็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมพับในสวยๆจัดๆเลย เพราะว่าไม่อยากล้างเยอะอยากให้เห็นความเดิมของเขาจริงๆซุ้มโช้คเดิมซ้ายขวา ด้านส่วนด้านซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผมอันนี้ล้างแอร์ไป ตอนปีหกสี่ก็ไปอ่าแล้วก็มีช่างช่างมาล้างให้ที่บ้านอีกเพิ่งล้างแอร์ไปจริงๆแล้วฮุนไดจริงๆแทบจะไม่ต้องจำเป็นหรอกเพราะเขามีกรองแอร์อยู่แล้วแต่การล้างทำให้มัน เพิ่มประสิทธิภาพ ในการใช้ ตู้แอร์แผงแอร์ได้อย่าง ดีที่สุดคันนี้แอร์เย็นแอร์เย็นเรียกว่าหนาวขอชีวิตกันเลยล่ะครับอ่า คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เอ สอง นะครับเหมือนเดิมปี สองพันสิบห้า นะครับ เอ สอง ที คิว พี ยู เขียนไว้ชัดเจนสำหรับคนที่ดูยังไม่เป็นนะครับผม อ่า ทีนี้ คันนี้ อ่า เอ สอง เนี่ยเดี๋ยวบอกเรื่องแรงม้าก่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับผมแรงบิดมหาศาลสำหรับเครื่อง สองพัน เอ้ยตัวรถเนี่ย สองพันสองร้อย กิโลหรือเรียกว่า สองตันสอง นะฮะคันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมถามมาเฮ้ย มีอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ย ลูกอะไรใหญ่ๆ หม้อลมช่วยเบรกนะครับเป็นหม้อลมช่วยเบรกทำอ่าทำให้รถคันนี้เบรก เบรกง่ายขึ้น เบรกสั้นขึ้น นะครับเป็นหม้อลม นี่คือหม้อลมเบรกนี่ข้อหม้อลมช่วยเบรกที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นออปชั่นเสริมนะครับใส่กับสำนักดังมาเหมือนกันนะครับผม ท่านท่านที่เคยใช้ฮุนไดอยู่แล้วจะรู้จะรู้จุดอ่อนของเขาว่ามีอะไรบ้าง ไม่ทำก็ได้แต่ทำแล้วเพิ่มประสิทธิภาพกันดีกว่าคันนี้ใส่ถังดักไอน้ำมันนะครับ ดักดักไอน้ำมันอยู่ด้านนี้ซ่อนอยู่ด้านในนะฮะเป็นถังสแตนเลสนะครับผมอ่าอยู่ด้านในเนี่ยครับผมอ่า ของ ยู อาร์ ซี นะครับดักไอดักไอน้ำมันเนี่ยเพื่อ เอ่อไม่ให้ไอมันม้วนอยู่ในห้องโดยห้องห้องเครื่องนะครับแล้วก็ช่วย ประสิทธิภาพในการใช้งานของกรองอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ก็ใส่ก็ทุกอย่างมาเป็นเพิ่มเติมสิ่งที่ดีกับตัวรถนั่นแหละเจ้าของเดิมจัดมาหมดผ้าบงผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม อ่า คันนี้อธิบายมาเยอะจริงๆแล้วอย่างที่บอก พยายามอธิบายเนี่ยอาจอยากอธิบายของของแต่งของเพิ่มว่ามันมีอะไรบ้างจริงๆตัวรถมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะรถมันสวยสวยถึงสวยมากอยู่แล้ว คันนี้นะครับ Hyundai Grand Starex Premium นะครับ ตั้มรถบ้าน นำเสนอเลยครับผมอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอ่อใหม่กว่านี้ป้ายแดงแล้วล่ะอืม นะฮะ สนใจคันนี้นะครับโทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับคิดถึงฮุนไดคิดถึงตั้มรถบ้านเลยครับผมใจเขาใจเรานะครับคอนเซปต์ของช่องเราใจเขาใจเรา ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะฮะ พยายามพยายามพยายามที่จะหารถสวยสวย สวยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้เลยล่ะ ล้างเองเก็บเองนะครับเก็บงานเองดูความสะอาดทุกกระเบียดนิ้วเองด้วยตัวเองนะครับผม รถเราไม่ได้เน้นขายเยอะเราเน้นขายคุณภาพนะฮะ ฝากรบกวนนะครับเป็นกำลังใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง รถดี Channel ด้วยนะครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเข้ามาดูเข้ามาหารายละเอียดเข้ามาดูสเปครถกันนะครับผมโทรสอบถามได้นะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ